สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนเด้อ ของ นี้ยายก็จะมา อ่า เปิด เปิด เปิดกล่องของขวัญเนาะค่ะ ของขวัญ คุณพี่สุนันท์ซื้อมา คุณพี่สุนันท์ส่งมาให้ <laughs> ซื้อมาให้ พูดผิดค่ะ ของขวัญในในนี่แหละ เปิดแล้วค่ะ ของขวัญ มีของขวัญ นี่ของเล่น ของเล่นน้องลีโอ นี่ด้วยค่ะ พี่พี่สุนันท์ส่งมาให้เนาะ แล้วก็เพื่อนก็ฝากให้ตาตาตาถา นี่ ของขวัญที่ได้รับจากพี่สุนันท์นะคะ ยายก็ขอขอบคุณพี่สุนันท์ด้วยนะคะ ที่ เมตตากรุณาครอบครัวของคุณยายค่ะ แล้วก็นี่ ซองจดหมายได้รับแล้วพี่สุนันท์ในเด้อ ได้รับแล้วขอบคุณพี่สุนันท์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากขอให้พี่สุนันท์จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้คุณพี่เป็นเศรษฐีสร้างชาตินี้และชาติหน้าขอให้คุณพี่มีสุขภาพแข็งแรง อืมไปไหนมาไหนก็ขอให้คนรักขอให้คนหลงอืม อืม ขอให้ พี่ ขอให้คน ที่รักพี่สุนันท์ทั่วโลกทั่วประเทศไทยเนี่ยอืม ขอให้คนรักอบอ้อมอารีพี่สุนันท์พี่สุนันท์มามาอ่าเมืองไทยก็ ยินดีต้อนรับพี่ ทุกกรณีเด้อพี่เด้อถ้าพี่มาหายายก็ยายก็อยากเจอหน้าพี่อยู่ สิ่งที่พี่มอบให้คุณยายก็กราบขอบคุณมากๆค่ะ ยายจะจะไม่ลืมพี่สาวคนนี้เลยค่ะ อย่าอย่าไป ขับรถขับลาก็ให้เบิ่งให้แยงเลยเด้อเป็นห่วงได้อยู่ทางนู่นนะ ยายเป็นห่วงอีหลีได้ จริงๆค่ะจากใจจริงค่ะ ดูแลตัวเองด้วยพี่ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะพี่นะ ยายจะไม่ลืมนะพี่ คุณพี่น่ะ ดูแลตัวเองด้วยเด้อพี่เด้ออืมเป็นห่วงค่ะอืมเป็นห่วงสุขภาพของคุณพี่ค่ะอืม จริงๆค่ะ จากใจจริงของคุณยายจำลองนะคะอืม ไม่มีไม่มีอะไรที่จะมาแอบแฝงในจิตใจของคุณยาย พี่ดีกับน้อง น้องก็จะดีกับพี่ค่ะ ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่นะอืมอืม กราบขอบคุณพี่ค่ะ มาวันนี้ยายเพิ่งรู้ ยายเพิ่งรู้ว่า พี่มีจิตใจอบอ้อมอารีจริงๆค่ะ จริงๆพี่เรื่องจริงค่ะ อ่า คลิปนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วพี่ต้องทำค่ะ ต้องทำค่ะคุณพี่คนสวยของยายเด้อและทุกคนในทั่วโลกทั่วประเทศไทยนี่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงไปคุ้มครองพี่สุนันท์ไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตามพี่สุนันท์ไปทุกผีก้าว ไปคุ้มครองเทวดาเทวรักษ์ก็ขอให้ไปคุ้มครองพี่เด้อพี่เด้อ สิ่งสำคัญที่สุด ให้ดูแลสุขภาพพี่ย้ำ ให้ดูแลสุขภาพพี่ขอบคุณค่ะ ที่มีเมตตากรุณามาให้คุณยายเนาะขอบคุณนะพี่เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะฝากถึงคุณพี่สุนันท์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะดูแลตัวเองด้วยเด้อ พรทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ ไปสู่ครอบครัวของพี่สุนันท์ด้วยค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะพี่ คลิปนี้ยายก็ขอจบแค่นี้นะพี่นะเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันนะพี่นะ กราบขอบคุณค่ะ มอบให้พี่สุนันท์จากใจจริงค่ะ บ๊ายบาย